เฮ้ย กลับสวย ตามแผน มูลาด ตายหนึ่ง ตายสอง เฮ้ย จำไว้นะครับเฮีย เกมแม่งมาแบบพีเผลอว่ะ ตายหนึ่ง กูไปละ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเล่นฟลอเรนติโนในตำแหน่งของ offlane นะครับผมฉบับผมเองนะครับ baswinX2 ใครจะเอาไปทำตามก็ทำได้ แต่ไม่ทำตามดีกว่า ไม่ใช่ครับทำตามก็ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับ เฮ้ย คือถ้าชนเรียวไม้เนี่ยสบายนะ แต่ว่าถ้ามันหยิบมูลาดมาเนี่ยผมซวยแน่ โอ้แล้วมันหยิบมูลาดจริง แต่ว่าอาจจะเป็นมูลาดป่าก็ได้นะครับ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นพลังแฝง Desperate Duel หรือว่าพลังแฝงดาบปักนะครับ
ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเอามูลาดมาเจอ เพราะว่า อาจจะคิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวมามึงสลับไปป่าเลย เดี๋ยวกูเล่นมูลาดกดฟอร์เรนเองอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่าเจอมูลาดรองเท้าเกาะโคตรสำคัญนะครับในช่วงต้นเกม และเล่นยังไงก็ได้ ให้เราเนี่ยรวยกว่ามูลาดนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เงินลอยอยู่ในอากาศ มึงจะคว้าเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้จำคำผมไว้เลย อันนี้ผมไม่ได้ไปก๊อปในหนังมานะครับคำพูดนี้ผมเป็นคนพูดผมผมถุย ผมเป็นคนคิดเองนะครับ อืมมันเป็นบทผมเองไง อย่าไปกลัวครับ สู้เลยเลเวลหนึ่ง พยายามถ้าถ้าชนเลนจริงๆอ่ะผมจะไม่ค่อย trade กับเขานะผมจะเน้นฟาร์มมากกว่า แต่ว่าเกมนี้ทีมเราเป็นไวโอเลตป่านะครับ ไม่ค่อยเจอนะ แต่ชื่อมันคุ้นๆอย่างวะ แต่นี้ผมกดเจอคนเดิมๆบ่อยมากเลย ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากไลค์ผมด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดติดตาม ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านที่กูโดนเฟิร์ส ใครยังไม่มีแฟนรีบกดเลย กดปุ๊บได้แฟนปั๊บเผลอๆได้แต่งงานมีเมียมีลูกอ่ะ ถ้ากดไลค์ช่องผมอ่ะ กดไลค์กดติดตามมาครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อ ชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนของฟอสเคปนะครับ มีเกาะแล้วก็มีลด cooldown นะครับ สิ่งที่ผมจะเอาคือลด cooldown นะครับ <coughs> ฟอร์เรนเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องมีลด cooldown ไว้เพื่อทำให้มันเล่นง่ายในช่วงต้นเกมนะครับเราจะปาดอกได้รัวๆ มีสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลด cooldown อะกำลังดี อุ้ยโห แม่งมันพุ่งมาเก็บเลือดหลังป้อมผมเลยอ่ะโหเฮีย ทีมเฮียแม่งทำแบบนี้กับผมได้ไงวะมันไม่ให้เกียรติผมเลยนะเฮียขนุน โอ้โห ในหนังเฮียคณินไงในเกมเป็นเฮียขนุน มันจะได้ไม่ทับบทเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับเงินลอยในอากาศเราสามารถคว้าเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเงินเงินทั้งนั้นนะครับเดินมาเนี่ยคงคีปเนี่ยเงินฟ้าไม่หมดเลย แต่มูหลามาลงไปล่างแล้ววะขอคีปสักสองตัว มาเลย Thunder Express มาแล้ว ฮะ โอ้โหแล้วใครมันจะไปคิดวะ สวยแล้ววะ เฮียนึกว่ามันจะพุ่งหนีมันพุ่งเข้าโจ๊กเกอร์ โคตรกล้าเล่นเลยอ่ะคนเนี้ย ฝีมือไม่ธรรมดา ไปจ้างโจ๊กเกอร์ฝั่งมันมาเล่นฝั่งเราหน่อยดิ แพงเท่าไหร่ผมก็จ่ายครับเฮีย อันนี้เพื่อนเพื่อนกำลังเดินมานะครับสังเกตที่ map นะอย่าเพิ่งเคลียร์นะครับเดี๋ยวเพื่อนงอน โอเค คือถ้าเราจะ trade หรือว่าเราจะ take creep lane เพื่อนไปเลยอ่ะโดยที่ไม่ได้แบ่งเงินกับเพื่อนอ่ะเราก็ต้องแบกเพื่อนให้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยยอมไงเวลาโดนแย่ง creep ในเลนอ่ะมันจะ มันจะโยนนะครับแต่ว่า ไอ้จังหวะเนี้ยเพื่อนกำลังเดินมาพอดีอ่ะใจคอมึงอ่ะมึงจะมึงจะเอา creep มาเลยอ่ะถูกป่ะเราก็ต้องรอเพื่อนนะครับอันนี้คือ คือคือเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เฮ้ยโหมันไม่ยอมให้ผม warp ด้วย มึงเจอกูแน่ ตายหนึ่ง ตายสอง เฮ้ย เออโอ้โหถ้าเพื่อนกูมาเร็วกว่านี้นะไอสัตว์มันโดนผมหมดแล้ว เจอกันใหม่ครับเฮียรอบหน้า ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเน้นกดมาที่เลนผมแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็พยายามเล่น safe safe หน่อยนะครับ โคตร safe อะ เลยครึ่ง map มาแล้วอะเนี่ย safe ยังไงครับเฮีย ผมเล่นฟอร์เรนผมก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย กลับสวย ตามแผน มูลาดหัวแตก โอ้ยพี่แกเน้นเชิงว่ะเพื่อนอย่ารัดกูขอร้อง ไอสัตว์ กูพูดยังไม่นานขาดคำ มึงจะรัดซี อี โอทำไมวะฮะ เฮ้ย มึงรู้จักเฮียไหมเนี่ยฮะอารัม เฮียสันน่ะ สันเฮียสันขวานมึงรู้จักไหมฮะ เฮ้ย อันนี้ไม่ตรงบทนะชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบฟ้านะครับ เนี่ยเวลาเจอมูหลาเนี่ยผมจะเล่นเป็นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับเงินลอยในอากาศเราสามารถคว้าเมื่อไหร่ก็ได้เดินไปที่ไหนเห็นเงินเอาให้หมด ถ้าคิดว่าแบกเพื่อนได้นะ มึงเอาทุกเลนอ่ะเนี่ยคีปมังกรมังกรเนี่ยคีปตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเอาให้หมดเลย เฮ้ย มูหลาดมันชักจะห้าวเกินไปแล้ว สับดิ โอ้โหเขาไม่สับว่ะ ของตอนนี้ผมมีเอ่อกอดสะท้อนนะครับเราสามารถสู้มูหลาดได้สบายแต่ว่าข้างล่างโดน วาร์ปมาแบบทีเผลออันติเข้าหัว ตายหนึ่ง อย่าไปกลัวครับเวลาเล่นฟอร์เรนใจต้องสู้ ฟิกดอกเข้าหัว เนี่ยแหละครับการที่เราจะเป็นหัวหน้าคนนะ เราต้องกล้าแลกกล้าสู้กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนถ้าได้เมื่อกี้เขาถือว่าคุ้ม นั่นแหละครับไม่ต่างกันนะ กับการทำธุรกิจอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นนะยังเรายังมีลูกน้องเว้ยไวโอเลตสู้ๆเพื่อน แก้แค้นให้กูด้วย อย่าไปกลัว สวย เฮียพาลูกน้องมาตายแล้ววะเดี๋ยว เย้ย เดินมาหาพ่อเธอหรือ ตอนนี้เกมอยู่ที่แปดนาทีแล้วนะครับผมสกอร์รวมที่สิบสี่ต่อสิบห้านะครับค่อนข้างสูสีดูดีแต่ว่าสกอร์เนี่ยอย่าไปโฟกัสเยอะนะครับไม่ค่อยมีผลอะไรกันรูปเกมนะครับถ้ามันไม่ได้ห่างเกินนะ หาเงินไปเรื่อยๆครับชิ้นต่อไปขึ้นเป็นทอยนะครับ อย่างที่บอกครับเงินลอยในอากาศเราสามารถคว้าเมื่อไหร่ก็ได้ ครับเฮียเฮ้ย โอ้โห เฮีย เฮียขนุนเฮียทำแบบนี้กับผมได้ไงวะฮะครับ โกงผมยังไม่พอหุ้นผม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่งให้เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮียทำได้ไงวะ เดี๋ยวกูจะไปตั้งแถวใหม่แล้วมาเหยียบหน้ามึงนะครับครับเฮีย เฮีย แม่งเล่นแบบทีเผลอมันต้องตึ้งตึ้งหน้าเว้ยลูกผู้ชายอ่ะแม่งเล่นทีเผลอได้ไงวะ แบบนี้ผมไม่ชอบ วู้ เฮียดูดิท่าตายกู แต่มันเจอผมแน่
รวมกันเราอยู่
คือเมื่อกี้ผมไม่ได้มองนะครับ เหม่อไปหน่อยนะ โอ้สวยว่ะมันฆ่าได้เฉยเลยอะ เฮียขนุนโดนละ แล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะครับดันเลนไม่ต้องรีบร้อนนะครับเวลาเล่น โอ้ โหแล้วมันตายหมดดง คือถ้าผมกลับไปผมก็ไม่ได้อะไรอะ เราก็ดันเลนต่อนะครับ อย่าเอาไวโอไปผ่าอีกนะโอ้โหทีมผมมันเปิดกันแล้วว่า ใจเย็นดีลูกทีมมึงจะด่ากันทำไมวะ ลำบากเพออน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ฮะลำบากเพออนคืออะไรวะ มึงไหวไหมเนี่ย โห อย่างนี้นะที่ผมดันมาได้สองป้อมอะข้างล่างอะ ขอสักตัว โหฝั่งมันไม่มีตัวเดินหลุดมาเลยว่ะ
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ยฆ่าง่ายสุดแล้วเรียวมะเนี่ย เป็นตัวที่โคตรแพ้ทางฟอร์เรนนะครับ มาดิเฮียโอ้โหเฮียไม่กล้าว่ะ จำไว้เลยนะว่าผมจะรวยกว่าเฮียร้อยเท่าพันเท่าแล้วผมจะมาเหยียบหน้าเฮีย จำไว้แล้วครับเฮียเฮ้ย โอ้โหเฮียแม่งมาแบบทีเผลอว่ะ ตายหนึ่ง กูไปละ โอ้ยผมยืนโคตรนานนะเมื่อกี้ ว่าดาบแดงว่ะ เน้นแรงไปเลย เพราะว่าผมดูจากทรงแล้ว ผมต้องเป็นตัวหลักให้ทีมนะครับเพราะว่าผมคือ ซี อี โอ สันขวานนะครับ damage หลักมันต้องมาจากผมเว้ย
ท่านหญิง
ว่ากูน่าจะพึ่งพวกมันไม่ได้แล้วอะ
ช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
หรือว่าไอ้พวกนี้มันเป็นมันเป็นหนอนบ่อนไส้วะฮะ ใครวะ กูมันต้องมีสักคนหนึ่งอะดูจากทรงแล้ว มันมีแน่ มันจ้างมึงมาเท่าไหร่ตอบกูดิ เดี๋ยวกูให้มึงเยอะกว่ามันเลย ขอแค่มึงตั้งใจเล่นอะ เท่าไหร่กูก็จ่าย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
แต่ถ้าของทุกอย่างเป็นของผม เท่าไหร่เฮียก็ต้องยอมจ่ายใช่ไหมเฮีย นั่นแหละครับ ถามว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเฮียเลยเลยที่กูพูดมาเนี่ยกูพูดทำไมวะ ฮะมึงเล่นเฮียอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวเพื่อนเล่นเกมต่อแต่เวลาวะ จับดิเพื่อน
ขอให้โชคเข้าข้าง
จับ โอ้โห มึงจะจับตอนไหนวะ โอ้ กูยังชอบมึงเลยว่ะอารัมไอ้เฮียจับไม่จับแม่งมาจับตัวใกล้ตาย มึงไหวไหมเนี่ยหุยเฮียเฮียเฮียใจเย็นก่อนเฮีย เฮียขนุนแม่งจะเล่นแบบกูแบบทีเผยอีกแล้วว่ะ ซึ่งซึ่งหน้าหน่อยดิเฮีย ยิ่งไม่สบายด้วยช่วงนี้ก็ฟังเสียงผมก็อาจจะรู้นะครับ
โจมตี Abyssal Dragon
ตัดเชือดตัดเลือดอ๋อ ฮะมันเอามาตัดใครวะ บอกเอามาตัดเลียวม้านี่ฮาเลยนะ
ในของเราถูกโจมตี
<laughs> เราเลียอนบอกตัดใคร โอ้กูกลัวโดนขัดอันติว่ะถ้าเข้าอ่ะ เลียวฮะกูว่าแล้วไอสัตว์มึงฮาไหมเนี่ยฮะ มึงคือหนอนบ่อนไส้ใช่ไหมอารัมเฮ้ย โห เฮียอุตส่าห์ผมรอจังหวะกูยังโดนขัดอันติอีกอะไหวปะวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โหตอนนี้เว็บตกนะครับ มูหลาดจะตุย เนี่ยมูหลาดคนนี้มันเล่นดีนะเว้ย แค่ผมดักมันไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยครับถ้าเจอมูหลาด ทรงโหดๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สู้โคตรยาก ตอนนี้เราจะดันสู้ไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่เราควรทำในตอนนี้นะเกมตามนะครับต้องรอรับเลนอย่างเดียวนะครับเนี่ยรอเคลียร์ creep เลนอย่างเดียวอะ แล้วก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไปเอา dark หรือเปล่า แต่ถ้าเราอยากจะพลิกเกมเนี่ยเราก็ต้องต้องวัดต้องเสี่ยงนะครับแน่นอนว่าผมคือ ซี อี โอ กูต้องไปละ โอ้โหไม่ทันว่ะ <laughs> carry สองตัวเอาดิให้มันเดฟไม่ได้ให้มันรู้ไป carry ฝั่งกูสองตัวนะเว้ย ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยดิ เดี๋ยวถ้าพวกมึงเล่นดีนะเกมเนี้ยเดี๋ยวกูจะเพิ่มโบนัสให้พวกมึงเข้าใจไหม
ริมฝีปากของท่านช่าง
ทำเต็มที่
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
แต่ผมผมว่า <laughs> คือกูไม่ไว้ใจไอ้สองตัวนี่เลยว่ะ คือผมว่าหลายๆคนแบบเล่นฟอร์เรนก็น่าจะมีความคิดนี้นะแบบว่า carry แม่งมึงไหวปะวะถ้าผมเข้าไปแลกให้มันเนี่ยแบบว่าเข้าไปลำค้ำเนี่ย และ carry เนี่ยมันจะทำ damage ได้หรือเปล่า หรือว่ากูจะรอให้ carry มันไปล่อแล้วผมรอเก็บงานดีวะ เนี่ยผมไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมทีมเลยตอนเนี้ย พวกหนอนบ่อนไส้เนี่ย มาดิ ตายหนึ่ง โอ้พลังแห่งดาบแดง ปิกดอกเข้าหัว มูลาแตก เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เซตไว้ด้วยว่ะ คนอื่นเขาสับของบาสวินมันสับสนอะไรวะ โอ้ ก็ยังดีนะครับที่ผมเอามูหลาดแล้วก็เลียวมะได้นะครับ อย่างน้อยยังยื้อยังยื้อได้อะยังไม่ได้จบนะครับ เปลี่ยนตั้งค่าด่วนเลย เฮ้ยเมื่อกี้มูหลาดมันเข้ามากันให้เว้ย รอดัก พิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกัน ซี อี โอ เก่า
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะสับของหรือว่าสับสนนะครับ ช่วงนี้สมองยิ่งเบลอร์ด้วย ตอนนี้ร่างกายผมยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าผมยังเล่นได้นะครับ ไม่เอาเดียว ทัดแอร์กับลิกเตอร์แล้วผมตายไม่คุ้มนะครับ อย่างที่บอกนะเกมนี้ผมว่าถ้าผมตายนี่ทีมน่าจะแพ้เลยอะ ไม่ได้สำคัญตัวนะครับแต่ว่าผมคือ ซี อี โอ ถ้า ซี อี โอ ตายลูกน้องมันก็ไม่รอดนะครับ ไม่มีคนจ่ายเงินเดือนไงแล้วมันจะเอาอะไรแดกวะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
ซี อี โอก็ต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายอะครับ รอจบบ้านนะ
ระวัง Dark Slayer ให้
นี่ไง เล่นพลังแฝง เกาะเขียวน่าจะง่ายกว่านะ มาดิสวยพี่สวย มูหลาดมันห้าวผิดตัวแล้วไปโอมาไปโอมา โอ้โหมันต้องแลกแล้วว่ะจังหวะเนี้ย มาดิ ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม จะไปไหนจ๊ะฮะ เฮียโจ๊กเกอร์ผีหลอก มันหายตัวไปไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆ มันกลายร่างเป็นผีวะ โหยังดีนะที่เมื่อกี้ใครล้าดาร์กได้วะผมมองไม่ทันวะ นี่เอาเรื่องวะ เนี่ยมันต้องเข้าเลยเว้ยเมื่อกี้ถ้าเราปล่อยให้มันตีดาร์กอ่ะโดนสวนแพ้แน่ กูค้ำให้แล้วเพื่อนเอาเลย คีปจะตีบ้านมึงแตกแล้วนะ ตีเลย <laughs> ไอ้เหี้ยลีออนบอกแพ้พอมูลาดแต่ก็จริงนะมูลาดมันเข้ามาโยนอ่ะ <laughs> คือผมดาวแบบคือยังไม่ไปไหนเลยอะดาวกูโคตรวนอะตอนเนี้ย
คุณช่าง
สิบเอ็ดจุดศูนย์ โห damage ผมหนึ่งแสนนะครับ โห damage ไฮยา <laughs> damage ไวโอแล้วดู damage โจ๊กเกอร์ฝั่งตรงข้ามไอ้เฮียแสนห้าไอ้สองตัว carry ฝั่งผมเนี่ยรวมกันยังไม่ถึงโจ๊กเกอร์เลยอะ โหมันเวอร์ไปเปล่าวะ แต่ผมว่าถ้าผมตายก่อนนะทีมยังไงก็แพ้วะดูจากทรงแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนชนเลนกับมูลาดด้วยพลังแฝงดาบปักนะครับดาบปักข้อดีของมันเลยก็คือแรงนะครับแล้วก็เป็นพลังแฝงที่เอาไว้เล่นแบบแบบใส่สุดอะแบบแลกไปเลยอะ แต่ผมชอบนะดาบปักเวลาเล่นแล้วมันแล้วมันมันดีอะนะครับก็จะเล่นสลับกันนะครับเกาะเขียวแล้วก็ดาบปัก นะครับสองอันนี้สามารถใช้ได้กับฟลอเรนติโนนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน